เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วง More Armor นั่นเองสำหรับช่วง More Armor นี้นะครับจะเป็นช่วงที่เรานำมาชุดเกราะจากภาพยนตร์หนังหรือว่าเกมต่างๆ มาพูดคุยกันในคลิปนี้นั่นเอง และในวันนี้เลยครับผมจะขอหยิบยกชุดเกราะหรือว่าเครื่องแบบที่เป็นตำนานเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับในจักรวาลภาพยนตร์ที่ขึ้นชื่อว่าใครได้สวมใส่ชุดเกราะนี้ อัตราความแม่นยำของผู้นั้นจะลดน้อยลง ถ้าไม่ใช่ตัวละครเอกนะ และในวันนี้เลยครับผมจะมานำเสนอข้อมูลของชุดเกราะ Stormtrooper นั่นเอง ที่เราได้เห็นในจักรวาลหนังตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีหลายซีรีส์หรือว่าหลายโมเดล แต่ว่าคุณสมบัติโดยรวมเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ และด้วยจักรวาล Star Wars นั้น มันอยู่ในกาแล็กซี่อันไกลโพ้น ที่มีวิทยาการก้าวหน้านะครับ ทุกคนก็น่าจะอยากรู้ใช่ไหมว่า มันมีฟังก์ชันอะไรที่อัจฉริยะอยู่บ้าง และเผื่อใครบางคนจะลองไปเทียบกับชุดเกราะในจักรวาลต่างๆนะครับบรรดาฐานชั้นล่าง ว่ามันสามารถที่จะพอทัดเทียมกับชุดเกราะของ Stormtrooper ได้หรือเปล่า และในวันนี้เลยครับเราจะมาหาคำตอบกัน และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ และอยากสนับสนุนช่องเรา คุณก็สามารถทำได้ที่ระบบ Membership เพื่อรับยศที่ท่านต้องการ และนำไปประดับใน Discord ของช่องเรา และนอกจากนั้นคุณจะได้รับสิทธิ์รับชมคลิปวิดีโอของเราก่อนใคร รวมไปถึงรู้ความเคลื่อนไหวของช่องเราแบบ Exclusive หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถเข้ามากดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ในช่องเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำแล้วหรือทำอยู่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริง และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย สำหรับชุดเกราะของ Stormtrooper นะครับ มันก็จะเป็นชุดเกราะมาตรฐานที่เหล่าบรรดา Stormtrooper จากจักรวรรดิกาแล็กติก นั้นได้สวมใส่กัน ซึ่งมันก็จะมีการเคลมอีกนะครับว่ามันถือว่าเป็นหนึ่งในชุดเกราะที่ดีที่สุดของจักรวรรดิ อีกทั้งยังเป็นหนึ่งสิ่งที่คอยแสดงถึงความน่าเกรงขามให้กับเหล่านักรบกบฏที่คิดจะต่อสู้กับจักรวรรดิ อันนี้ผมเข้าใจนะว่าเรารู้ว่าไอ้พวก Stormtrooper เนี่ยเป็นเช่นไร แต่ว่าถ้ามองในแง่ของผู้คนที่หลบหนีหรือว่าซุกซ่อนไอ้ตัวขาวๆพวกนี้มันก็น่ากลัวจริงๆอะนะ และในส่วนของวัสดุที่ใช้ในการทำชุดเกราะนี้ มันก็ทำมาจากพลาสติก ใช่แล้วครับ เป็นพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกพิเศษ และเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังนะครับว่า มันพิเศษกว่ารีโมทแอร์ที่อยู่ตรงหน้าผมยังไง ทั้งที่เป็นพลาสติกเหมือนกัน และต่อจากนี้เลยครับก็จะเป็นประวัติของชุดเกราะ Stormtrooper โดยมันจะเริ่มจากการที่จักรพรรดิพาลพาทีนได้ทำการปกครองกาแล็กซี่นี้ และก็เริ่มที่จะโละระเบียบใหม่ จากที่ตอนแรกมีทหารโคลนอยู่ใต้บังคับบัญชา แต่ว่าตัวพาวาทีนก็คิดที่จะสร้างทหารขึ้นมารูปแบบใหม่ ที่เป็นทหารที่ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย อาจจะมีการไปชิงตัวมาจากบรรดาพ่อแม่หรือว่าเกณฑ์พลมา และก็ฝึกตั้งแต่เล็กจนโตและก็ปลูกฝังความคิดเข้าไปยัดยัดยัดเข้าไป ว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารและก็ไม่มีชื่อนะครับ มีแต่ code name เอฟ เอ็น สองหนึ่งแปดเจ็ด อะไรประมาณนั้น ซึ่งมันจะต่างจากทหารโคลนนะครับที่ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นจังโก้เฟสและก็โคลนร่างมา แต่ถ้าจะให้เทียบพวก Clone Trooper เนี่ยโหดกว่าเยอะนะครับทางด้านประสิทธิภาพ การปั๊มปั๊มปั๊มออกมาเนี่ยดีกว่า แต่ว่าถ้าจะควบคุมได้ง่าย ก็ต้องเป็นพวก Stormtrooper และเมื่อมีกองกำลังใหม่จักรวรรดิก็ต้องสร้างชุดเกราะใหม่ เพื่อมารองรับทหารเหล่านั้น ซึ่งก็จะเป็นชุดเกราะ Stormtrooper นี่แหละครับ โดยที่ไทม์ไลน์มันก็จะอยู่ประมาณ episode สามถึง episode สี่ และหลังจากมีการเริ่มใช้ Stormtrooper เป็นทหารหลัก เหล่าบรรดาทหารสีขาวพวกนี้ ก็ได้กลายมาเป็นตัวแทนของจักรวรรดิที่ทำให้สามารถควบคุมกาแล็กซี่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ และด้วยบทบาทการปกครองของพาลพาทีน ที่ปกครองผู้คนด้วยความหวาดกลัว และใช้ความรุนแรงต่อราษฎรของตน เหล่า Stormtrooper ที่มีแต่หน้านิ่งๆ และไร้จิตใจเนี่ยแหละครับ จะเป็นตัวแทนของความโหดร้ายและการทำลายล้าง แต่ถ้ามองในมุมกลับกัน พวกนี้เนี่ยจะถูกยกย่องว่าเป็นกองกำลังรักษาความสงบ และด้วยกองกำลังเหล่านี้ มันก็ทำให้ดาวเคราะห์ทุกดวงที่อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิได้ให้นิยามกับชุดเกราะ Stormtrooper ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการกดขี่ของจักรวรรดิ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลังการล่มสลายของจักรวรรดิกาแล็กติก มันก็จะยังคงมี Stormtrooper บางส่วนที่ยังคงสวมใส่ชุดเกราะนี้ แต่ว่าอยู่ในสภาพที่ชำรุดและก็สกปรกแบบในซีรีส์ Mandalorian นี่แหละครับ อันนี้มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าตอนนี้จักรวรรดิกาแล็กติกได้ล่มสลายแล้ว และพวกนี้ก็ไม่ได้เนี้ยบเหมือนแต่ก่อน แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนอยู่เหมือนกันที่ยังคงสวมใส่ชุดเกราะที่สะอาดหมดจด และมันก็จะมีอีกพวกที่เป็น Night Trooper พวกนี้เนี่ยก็จะเป็น Stormtrooper ที่โดนว้าไปพร้อมๆกับจอมพลทรอน และก็ยังคงสวมใส่ชุดเกราะ Stormtrooper นี้อยู่ แต่ว่าตัวเกราะมันก็จะมีความเสียหายอยู่บ้าง จึงต้องมีการซ่อมแซมด้วยเชือกสีแดงและก็วัสดุที่มีสีทอง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทหารที่ยศใหญ่กว่านั้น หรือว่าเป็นองครักษ์ของจอมพลทรอน หน้ากากของ Stormtrooper เหล่านั้น ก็จะถูกแทนที่ด้วยรูปใบหน้าสีทอง และก็ชุดเกราะเหล่านี้ แรงบันดาลใจเนี่ยไม่ต้องไปคิดให้ยากเลยนะครับ ก็จะต้องเป็นชุดเกราะของพวก Clone Trooper อยู่แล้ว เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเปรียบเสมือนต้นแบบหรือว่าเป็นรุ่นพี่ของ Stormtrooper เลยก็ว่าได้ ซึ่งนี่แหละครับก็จะเป็นที่มาหรือว่าประวัติของชุดเกราะ และต่อจากนี้เลยครับผมจะมาพูดถึงคุณสมบัติ หรือว่าข้อมูลเชิงลึกของชุดเกราะกัน และสำหรับชุดเกราะ Stormtrooper นี้ มันก็ได้รับการพัฒนา หรือว่าการวิจัยจากแผนกทางการทหารของจักรวรรดิกาแล็กติก เพื่อให้มาเป็นชุดเกราะมาตรฐานของกองกำลัง Stormtrooper โดยที่มันก็จะถูกสั่งผลิตบนดาวเคราะห์ต่างๆ ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิ ชุดเกราะนี้ก็จะมีการเปิดตัวครั้งแรก หลังจากจบสงครามโคลนไม่นาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมาแทนที่ชุดเกราะโคลนทรูเปอร์ ในส่วนของชุดเกราะนี้ก็จะประกอบไปด้วยพลาสตอยคอมโพสิตซ้อนทับกัน สิบแปด ชั้น และก็มีรองเท้าบูทหนังสังเคราะห์ และเจ้าพลาสตอยคอมโพสิตเนี่ยแหละครับ มันก็จะทำมาจากพลาสติก ผสมไปด้วยวัสดุอื่นๆ อย่างเช่นเส้นใย หรือว่าเติมสารเคมีต่างๆ เพื่อทำให้วัสดุมีคุณสมบัติที่พิเศษ และทนทานกว่าพลาสติกทั่วไป และคุณสมบัติของพลาสตอยนี้อย่างแรกเลยก็คือ ความแข็งแรง จากที่ในตอนแรกมันอาจจะเป็นพลาสติกธรรมดา แต่ถ้าเราเอาพวกไฟเบอร์กลาสหรือว่าคาร์บอนไฟเบอร์ไปเสริมสร้างในเนื้อพลาสติกนั้น มันก็จะทำให้กลายเป็นพลาสตอยคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงสูง และสามารถรับน้ำหนักได้มาก แต่ว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความแข็งแรง นั่นก็คือน้ำหนัก ส่วนมากของที่แข็งเนี่ยจะมีน้ำหนักมากใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นพลาสตอยนี้มันจะมีน้ำหนักเบา ซึ่งถ้ามีการเทียบจากวัสดุที่แข็งแรงพอๆกัน เมื่อเอามาชั่งน้ำหนัก ตัวพลาสตอยนี้จะมีน้ำหนักที่เบากว่าอย่างแน่นอน และด้วยความเบานี่แหละครับ ก็ทำให้เหมาะสมต่อการใช้งาน และเป็นการเพิ่มความคล่องแคล่วให้กับเหล่า Stormtrooper และนอกจากความแข็งแรงและน้ำหนักเบา วัสดุนี้ก็ยังสามารถทนต่อการกัดกร่อนที่มาจากสารเคมีหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ และอีกหนึ่งแง่ดีที่เราไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ ด้วยความที่ชุดเกราะนี้เป็นพลาสติก มันจึงเป็นฉนวนที่ดีในการป้องกันความร้อนและก็ไฟฟ้าอีกด้วย ซึ่งอันนี้มันจะเป็นส่วนของผู้ใช้งานนะครับ ก็มีประสิทธิภาพถือว่าดีเยี่ยมเลยนะ และก็มาในส่วนของผู้ผลิต การผลิตหรือว่าสร้างพลาสตอยคอมโพสิตนี้ มันก็จะสามารถสร้างได้ง่ายขึ้น และสามารถขึ้นรูปได้หลากหลาย และในแง่ของการใช้งาน ถึงแม้ว่าชุดเกราะนี้จะประกอบไปด้วยพลาสติกจำนวนมาก แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็จะมีการเสริมหรือว่าเพิ่มเติมโครงสร้างที่เป็นเหล็กเข้าไป ตัวอย่างก็จะเป็นส่วนของหัวเข่านะครับ ที่บางทีจะมีการเสริมเหล็กเข้าไปในหัวเข่าฝั่งซ้าย เพื่อให้เวลาชันเข่าและก็ยิงเนี่ย มันจะมีความแม่นยำที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างน้อย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเหล่า Stormtrooper ต้องไปเผชิญกับสภาพแวดล้อมอันตรายต่างๆ อย่างเช่นทะเลทราย ป่าไม้หรือว่าดินแดนน้ำแข็ง และที่สำคัญที่สุดก็คือบนอวกาศ ในส่วนนี้ชุดเกราะก็ต้องมีระบบการช่วยเหลือกันบ้าง โดยที่ระบบการช่วยเหลือหรือว่าวงจรต่างๆ มันก็จะอยู่ด้านหลังของชุดเกราะ Stormtrooper ที่มันจะเป็นเหลี่ยมๆสันๆออกมาเนี่ยเลยครับ และด้วยความอัจฉริยะของชุดเกราะนี้ มันจึงสามารถปรับอุณหภูมิในชุดเกราะ หรือว่าอุณหภูมิของผู้สวมใส่ ให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสม แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือ ชุดเกราะนั้นจะต้องอยู่ในระบบปิด ก็คืออากาศภายนอกเนี่ยไม่สามารถถ่ายเทเข้ามาในชุดเกราะได้ เว้นแต่ตรงระบบช่วยหายใจที่มันจะกรองอากาศและโฟกัสแค่จุดที่ใช้หายใจ และระบบกรองอากาศนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญเลย ที่ทำให้เหล่า Stormtrooper สามารถใช้ชีวิตบนอวกาศ หรือว่าสถานที่ที่เป็นอันตรายได้ และถึงแม้ว่าผู้สวมใส่ชุดเกราะจะสามารถโลดแล่นไปตามสภาวะแวดล้อมต่างๆได้ แต่การใส่ชุดเกราะนี้ใช่ว่าจะสบาย เพราะว่านี่คือจักรวรรดิ มันก็จะมีกฎข้อบังคับใช้หรือว่าข้อห้ามอยู่นะครับ อย่างแรกที่รุนแรงที่สุด ก็คือการห้ามใช้ระบบระบายความร้อนในชุดเกราะ ถ้าสถานการณ์นั้นไม่ร้อนจริงๆ และถ้าใครไม่ปฏิบัติตาม ก็จะถือเป็นความผิดทางอาญา เนื่องจากทำให้พลังงานชุดเกราะ Stormtrooper นี้หมด และแถมยังเปลืองทรัพยากรอีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือ Stormtrooper ไอ้พวกนี้ก็มีโมเมนต์กวนตีนอยู่บ้าง บางทีไอ้พวกนี้มันก็จะขัดขืนคำสั่ง เพราะว่าอากาศเนี่ยมันร้อน และต่อให้พวกนี้อาจจะทำผิดคำสั่ง มันจะมี Stormtrooper สักกี่คนที่ได้กลับไปรับโทษ และถ้าใครไม่เชื่อว่าชุดเกราะนี้ร้อนจริงๆเนี่ย ก็ลองไปดูใน Star Wars Episode เจ็ด ได้นะ ฉากที่ฟินเนี่ยถอดหมวก โอ้โห เหงื่อซก และก็การถอดหมวกที่ฟินทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประพฤติผิดเช่นกัน เพราะว่าพวกนี้จะมีกฎอยู่ว่าจะต้องสวมใส่เครื่องแบบตลอดเวลา เพื่อแสดงถึงความเป็นมืออาชีพ หรือว่าต้องอยู่ในบทบาทหรือว่าอยู่ในโรลนั้นๆตลอด และด้วยการสวมใส่ชุดเกราะ Stormtrooper นี้ มันจะเป็นการแสดงถึงตัวตนของจักรวรรดิ ไม่ใช่ตัวตนของใครคนหนึ่ง ที่สวมใส่ชุดเกราะนั้นอยู่ เพราะว่าถ้าใครไปถอดหมวกแล้วก็ไปรบและสร้างวีรกรรมโหดๆเท่ๆเนี่ย ผู้นั้นก็จะถูกจดจำในนามของตัวคนนั้น ไม่ใช่นามของจักรวรรดิ อันนี้จักรวรรดิก็ไม่ชอบนะครับ ทุกคนต้องมีหน้าเบๆเหมือน Stormtrooper ทุกๆคน และที่เล่ามานี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลของชุดเกราะแบบภาพรวม และต่อจากนี้เราจะมาเจาะกันในแต่ละส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นหมวก ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องเป็นจุดที่อัจฉริยะที่สุดนะครับ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย ตัวรับสัญญาณเสียง และตัวส่งสัญญาณภายในหมวก กับท่อส่งอากาศอีกสองท่อ สำหรับหมวกของ Stormtrooper นี้มันก็จะมีชื่อเล่นด้วยนะครับ บางคนเนี่ยก็จะเรียกมันว่า bucket หรือว่ากระตักน้ำ บรรดาทหารฝ่ายกบฏก็จะเรียกว่ากระตักน้ำด้วยความเหยียดหยามหรือว่าเย้ยหยันนะ เพราะว่าไอ้หมวกใบใหญ่ๆนั้นเนี่ยดูไปดูมามันเหมือนเอากระตักน้ำมาครอบหัวเลย และก็ฟังก์ชันเล็กๆที่มีซุกซ่อนอยู่ในชุดเกราะนี้ก็จะเป็นระบบกรองอากาศนะครับที่สามารถทำให้อากาศที่สูดเข้าไปเป็นอากาศดี ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะโหดร้าย และนอกจากนั้นก็ยังมีระบบที่ทำให้ผู้สวมใส่สามารถมองเห็นได้ในความมืด และบริเวณที่มีแสงจ้า จังหวะนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วจ้า สาธุ ก็ตัวระบบที่ช่วยในการมองเห็นนี้นะครับ ก็มีประสิทธิภาพมาก สามารถมองเห็นในความมืด และที่มีแสงมากได้ รวมไปถึงที่มีควันด้วยนะครับ มันจะสามารถจับตัวบุคคลได้เลย และนอกจากนั้นในระบบสื่อสารเนี่ยมันก็จะมีตัวช่วยขยายสัญญาณ จากที่บางหมวกเนี่ยมันก็จะแบบเรียบๆไปเลย แต่ว่าถ้าต้องการการเชื่อมต่อหรือว่าการสื่อสารที่กว้างมากยิ่งขึ้น มันก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มเสาอากาศขึ้นมาบริเวณหมวก และหมวกใบนี้ก็จะมีระบบอัจฉริยะอีกนะครับ ที่มันจะสามารถเปิดทะเบียนราษฎร์ของผู้ที่อยู่ตรงหน้าได้เลยนะครับว่าเองเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไร ซึ่งอันนี้เป็นฟังก์ชันที่โคตรขี้โกงและสมเป็นพวกเผด็จการจริงๆ และทุกคนสังเกตกันไหมครับว่าพวก Stormtrooper พวกนี้จะพูดไม่เยอะ แค่บางกรณีนะ บางตัวนี้ก็จ้อชิบเป่ง สำหรับจักรวรรดิกาแล็กติกนี้ มันก็จะมีกฎอยู่ว่าพวก Stormtrooper ห้ามพูดคุยในสิ่งที่ไม่จำเป็น ตอนกำลังปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ต่อให้แอบพูดก็แอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวหมวกเนี่ยมันจะบันทึก Data ไว้ว่าผู้พูดพูดประโยคอะไรไปบ้าง ใครนินทาจักรพรรดิเนี่ยมึงโดนแน่ แต่ถึงแม้ว่าจะมีกฎข้อบังคับเหล่านี้อยู่เหล่า Stormtrooper ก็ชิวๆนะครับ ยังคงปฏิบัติหน้าที่แบบจ้อหรือว่าพูดคุยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอยู่ และนอกจากหมวก มันก็จะมีอุปกรณ์พิเศษอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น เข็มขัดอเนกประสงค์ที่ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซอง blaster เสบียงหรือว่าเครื่องมือเล็กๆ และก็จะมีระบบสื่อสารสำรองนะครับ ถ้าเกิดตัวสื่อสารที่หมวกนั้นพัง และก็มีกล้องส่องทางไกล ตะขอเกี่ยวและก็ระเบิด และนอกจากเป็นชุดเกราะที่คอยป้องกันการโจมตีได้แล้ว มันยังเป็นเครื่องแสดงถึงยศหรือว่าตำแหน่งของผู้สวมใส่อีกด้วย ในส่วนนี้ก็จะจำแนกหรือว่าแยกจากโล่บริเวณที่ไหล่ขวา ใครที่เป็นยศผู้บัญชาการก็จะมีสีส้ม และสำหรับสีดำเนี่ยก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่ามันมีหลายความหมายนะครับ พวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นพวกที่โดนคุมประพฤติอยู่ ต้องโดนจับตามอง หรือว่าจะมีภารกิจเฉพาะให้กับบรรดา Stormtrooper ไหล่ดำพวกนี้ และในแง่ดีหน่อยก็จะเป็นพวก Stormtrooper ที่พอมีโปรไฟล์ หรือว่ามีระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง และก็ต่อไปจะเป็นพวกเกาะไหล่ขาวนะครับ พวกนี้จะเป็นพวกที่มีเกาะไหล่นะ ถ้าใครไม่มีเกาะไหล่และเป็นสีขาวเนี่ย จะเป็นทหารชั้นผู้น้อย แต่ว่าถ้ามีเกาะไหล่ พวกนี้ก็จะเป็นจ่าหรือว่าเป็น sergeant ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในยศสั่งการ และที่กล่าวมานี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของชุดเกราะที่จะเป็นข้อดีซะส่วนใหญ่ และต่อจากนี้เลยครับก็จะเป็นจุดอ่อนหรือว่าข้อเสียของชุดเกราะ Stormtrooper ถึงแม้ว่าชุดเกราะ Stormtrooper นี้ ผู้สวมใส่จะมีความภาคภูมิใจ หรือว่ามีความศรัทธาในชุดเกราะนี้แต่เพียงใด แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่ โดยที่เกราะนี้มันไม่สามารถปกป้องผู้ใส่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อันนี้ก็มีรีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับ อย่างกัปตันเร็กซ์ ตัวเขาก็ได้ให้นิยามชุดเกราะ Stormtrooper นี้ว่าเป็นชุดเกราะขยะ และยิ่งมาเทียบกับชุดเกราะ Clone Trooper ที่เขาใส่เนี่ยนะโอ้โห ไม่ได้เรื่อง
Helmet! I can't see!
และก็เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่ามันมีจุดอ่อนที่ร้ายแรงอย่างไร อย่างแรกเลยก็คือช่องว่างของเกราะมันมีมากจนเกินไป ก็คือไอ้จุดที่เป็นเสื้อสีดำนั่นแหละครับ จุดนั้นจะไม่มีเกราะ มันเป็นแค่เสื้อเฉยๆนะครับ จุดที่มันเป็นเกราะจริงๆจะเป็นจุดสีขาว เพราะฉะนั้นถ้าหากการโจมตีถูกเล็งไปที่จุดสีดำ แน่นอนนะครับว่าบาดเจ็บสาหัส และถ้าผู้สวมใส่โดนระเบิดเนี่ยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าป้องกันได้ไม่ทั่วถึงแน่ และมันก็จะมีอยู่เคสหนึ่งนะครับที่ทำให้ชุดเกราะ Stormtrooper นี้ดูด้อยค่า ก็คือตัวละคร boba fett สามารถใช้กระบองไม้ของเขาตีชุดเกราะ Stormtrooper จนแตกได้ อันนี้ก็มันต้องตาม cost หรือว่าตามทรัพยากรด้วยนะครับ เพราะว่าการผลิตมันมีเยอะ อาจจะเน้นที่ปริมาณ ใครที่เป็นทหารตัวท็อปๆก็อาจจะได้ใส่ชุดเกราะเทพๆแบบกัปตันฟาสมา แต่ว่าอันนั้นเกราะก็แตกได้เหมือนกัน และถ้าเกิดคุณไม่พอใจในชุดเกราะนี้นะครับ มันก็ยังมีการเพิ่มเติมหรือว่าเสริมชุดเกราะได้ด้วย อันนี้มันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ในทางด้านการป้องกันนะ เป็นทางด้านการอำนวยความสะดวกมากกว่า อย่างแรกก็จะเป็นการเพิ่มเติมผ้าต่างๆนะครับ ผ้าคลุมไหล่หรือว่าผ้าคลุมที่จะใช้เฉพาะในสภาพแวดล้อมนั้นๆ อย่างเช่นถ้าเป็นหิมะนะครับ ชุดเกราะก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปเลย หน้ามันก็จะแบบว่าไม่ค่อยมี detail อะไรมาก และก็จะมีผ้าบริเวณเอว ยาวไปถึงหัวเข่า และก็พวก Stormtrooper ที่ขี่ speeder นะครับ พวกนี้มันก็จะมีเกราะที่ยื่นออกมา อันนี้วัตถุประสงค์ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่จากที่มองมองมันเหมือนเป็นการโฟกัสมุมมองนะครับ ให้มองแต่ด้านหน้า และมุมมองด้านข้างเนี่ยมันจะแคบลง ซึ่งอาจจะเป็นการโฟกัสประสิทธิภาพการขับขี่ ให้จดจ่อกับแต่ข้างหน้าก็เป็นได้ แต่จากที่ผมมองมองนะครับ ผลเสียอาจจะมากกว่าผลดี การมองมันจะแคบลง และรูปทรงหมวกอย่างนี้นะครับ โต้ลมแน่นอน เว้นแต่ผู้ออกแบบต้องการจะเอาลมจากจุดนี้ไปใช้ในจุดอื่นๆ และก็จะมีจุดยิบย่อยอีกนะครับ เป็นกระเป๋าหรือว่าซองปืนที่ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ และมันก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกมากมายเลย ที่ทำให้ผู้สวมใส่สามารถอยู่รอดในสภาวะแวดล้อมนั้นๆได้ และนี่แหละครับก็จะเป็นข้อมูลของชุดเกราะ Stormtrooper Armor นั่นเองนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้เพิ่มไปไม่มากก็น้อยนะครับ และเวลาไปดูหนังเนี่ยก็อาจจะรู้เบื้องลึกกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ได้มองพวกนี้เป็นตัวกีกี้ใส่เกราะโง่ๆอีกแล้วนะครับ มันก็ถือว่าเป็นเกราะที่มีฟังก์ชันที่ดีเลยครับ อย่างน้อยมันก็เป็นระบบปิดนะนะ พวก Rebel เนี่ยยังเป็นหมวกกันน็อกที่แบบยังเห็นหน้ากันอยู่เลย ไปลุยในอวกาศหรือว่าพื้นที่ที่หายใจไม่ได้เนี่ยเรียบร้อยนะครับ และทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับชุดเกราะ Stormtrooper Armor นี้บ้าง ยังไงถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรผิดพลาดไป ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็ต้องขอสดุดีเหล่า Membership ทุกท่านที่มีการสมัครเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเรา โดยก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันนะครับ Adios.